ด้านหลังสวยงามมากเลยค่ะ เป็นรูปอะไรเอ่ย ใครรู้บ้าง ใครรู้บ้างคะ บอกด้วยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ที่ป้าปีล้านนาปาร์คนะคะ วันนี้เรามาชิมอาหารในวันที่หนึ่งมกราคมนักท่องเที่ยวเยอะมากๆค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ รับชมบรรยากาศหลังร้าน มีความรู้สึกว่าเหมือนเราเดินอยู่บนสวรรค์ของนวนิยาย มีม้าในตำนานตั้งอยู่ท่ามกลางสายหมอก ยิ่งใหญ่อลังการ ปังปุริเย่มากเลย จากร้านหมูยออันดับหนึ่งของลำปาง สู่อาณาจักรของฝาก คาเฟ่ อาหารเหนือประยุกต์แนวใหม่ แวะมาชมที่นี่นะคะ ของดีของจังหวัดลำปาง ก่อนกลับอย่าลืมแวะซื้อของฝากกลับบ้านด้วยนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตาม พบกันใหม่ในคลิปหน้า